สวัสดีค่ะ วันนี้ทางบลจ.กสิกรไทยนะคะ ก็มี นำตัวกองทุนประหยัดภาษีดีๆมานำเสนอนะคะ ทั้งตัวกองทุนของ SSF แล้วก็ rmf ค่ะ ขอเริ่มจากกองทุนตัว SSF ก่อนนะคะ ทางกองทุนทางกองทุนตัว SSF นะคะ หรือว่ากองทุนชนิดเพื่อการออมเนี่ย ทางเราเนี่ยก็มีนำเสนอให้กับผู้ลงทุนนะคะ หลากหลายประเภทสินทรัพย์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ประเภทสินทรัพย์ค่ะ ตัวแรกก็คือตัว K-Star SSF นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยที่มีปัจจัยพื้นฐานดีค่ะ แล้วก็มีการจับจังหวะทำ tactical trading ให้กับนักลงทุนด้วยนะคะ กองทุนถัดมานะคะ ตัว K-Fix Plus SSF ค่ะ เป็นกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ คุณภาพดี ถัดมานะคะ เป็นกองทุน เค จี Income SSF ค่ะ กองทุนตัวนี้เนี่ยเป็นกองทุนผสมที่ลงทุนทั่วโลกเลยนะคะเน้นลงทุนในหุ้นที่ในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้นะคะ ให้กับผู้ลงทุนนะคะ โดยกองทุนนี้เนี่ยก็มีการพิจารณาจ่ายปันผลด้วยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ตัวกองทุน K-CHANGE SSF นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลยค่ะ เป็นหุ้นที่ สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมนะคะ ควบคู่ไปกับสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนนะคะ เพราะลงทุนในหุ้นที่มีอัตราในการเติบโตสูงค่ะ ต่อมานะคะ มาดู เอส เอส มาดู ทาง rmf กันบ้างค่ะตัวกองทุน K-CHANGE นะคะ ของบลจ.กสิกรไทยเนี่ย นอกจากจะมี Mutual Fund ธรรมดาแล้วนะคะ ก็ยังมีทั้ง SSF แล้วก็ rmf นะคะ มาให้ผู้ลงทุนได้เลือกลงทุนเพื่อประหยัดภาษีกันค่ะในปีนี้ กองทุน K-CHANGE เนี่ยดีอย่างไรนะคะ กองทุน K-CHANGE เนี่ยมีกองทุนหลักก็คือตัว Baring Gifford Positive Change นะคะ กองทุนนี้เนี่ยจะลงทุนในหุ้นบริษัทที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมค่ะ ควบคู่ไปกับสร้างผลตอบแทนด้วยสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมสร้างอย่างไรนะคะ จะสร้างผ่าน สี่ ธีมการลงทุนด้วยกัน คือสร้างผลกระทบเชิงบวกทางด้านสังคม สิ่งแวดล้อมนะคะ ทางด้าน health care health care สุขภาพ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยเหลือของกลุ่มพวก บุคคลที่อยู่ในระดับรากหญ้าด้วยค่ะ แล้วก็มีการสไตล์การลงทุนนะคะ ในหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตสูงทั่วโลกนะคะซึ่งผลการดำเนินงานเนี่ยก็การันตีเนี่ยเขาสามารถทำผลการดำเนินได้โดดเด่นนะคะ อยู่ใน top quartile อย่างสม่ำเสมอการันตีโดย Morningstar ระดับ ห้า ดาวเชียวค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูพอร์ตการลงทุนบ้าง พอร์ตตัวนี้เนี่ยก็เป็นพอร์ตการลงทุนณสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ก็จะเห็นว่ากองทุนหลักเนี่ยมีการกระจายการลงทุนนะคะ ไปในหลากหลายภูมิภาคเลย ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกา ในส่วนของภูมิภาคยุโรป หรือในกลุ่มประเทศเกิดใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นการกระจายลงทุนที่ ดีเมื่อเปรียบเทียบกับตัวกลุ่มหุ้นโลกที่ลงทุนอยู่ในท้องตลาดนะคะ และถ้าหันมาดูในส่วนของเชิงอุตสาหกรรมกันบ้าง ก็ยังมีกระจายการลงทุนที่ดีเช่นกันนะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยที่อยู่ในพอร์ตก็จะเป็นในส่วนของ sector ตัว Healthcare นะคะ ตัวนี้ก็ ก็จะเป็นใน Healthcare ในส่วนของกลุ่มดูแลสุขภาพ หรือว่าเป็นในกลุ่มที่แบบทางนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆ เช่นการบริการทางการแพทย์ออนไลน์นะคะ หรือการคิดค้นนวัตกรรม ยาใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นตัวโมเดอร์นาเองที่พัฒนาตัววัคซีนโควิดนะคะ แต่ถ้าหากสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าถ้าในกลุ่มของ sector ในส่วนของ Energy หรือ Real Estate เนี่ยจะไม่มีสัดส่วนการลงทุนในนั้นเลยนะคะ ก็เนื่องจากว่าสอง sector เนี้ยสอง sector นี้เป็นสอง sector ที่อาจจะค่อนข้าง challenge ในส่วนของตัว growth ว่าจะมีไหมในอนาคต หรือว่าจะหาหุ้นที่สร้าง positive impact ให้กับสังคมได้ค่อนข้างยากนะคะ โดยหากเราดู top สิบ นะคะ ใน รูปด้านขวามือเราจะเห็นว่า สิบ อันดับแรกนะคะของ portfolio เนี่ยกินสัดส่วนการลงทุนไปกว่าประมาณครึ่งหนึ่งของ portfolio เลยนะคะ เนื่องจากว่ากลยุทธ์การลงทุนของตัวกองทุนหลักเนี่ยเขามีวิธีการลงทุนแบบ high conviction ก็คือเน้นลงทุนในหุ้นที่เขาคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ลงทุนแบบ จะเป็นจำนวนเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งการลงทุนแบบนี้เนี่ยเมื่อหุ้น มีการปรับตัวขึ้นอะไรนะคะก็จะเห็นสะท้อนออกมาในผล performance ของกองทุนค่ะ ต่อมาจะขอเล่าในส่วนของสี่ธีมที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมนะคะ ว่ายกตัวอย่างมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยคือตัว Tesla นะคะ ก็คงจะคุ้นเคยนักลงทุนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถพลังงานไฟฟ้านะคะ ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยเขายังทำพวกแผงโซลาร์เซลล์หรือ Clean Energy ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ก็จะมีส่วนช่วยเรื่องการสร้างผลกระทบเชิงบวกให้ทางด้านสิ่งแวดล้อมเพราะว่าช่วยลดการปล่อยตัวก๊าซ ซี โอ ทู นะคะ หรือว่าของเสียเข้าสู่สภาพแวดล้อมค่ะ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะคะก็บวกปรับตัวขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ year to date เนี่ยตอนนี้ก็บวกไปกว่าเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ผลกระทบเชิงบวกทางด้านสุขภาพบ้าง healthcare นะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็น เอ็ม ทรี นะคะ ซึ่งอยู่อันดับสองของ portfolio นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ให้บริการทางการแพทย์ออนไลน์นะคะ เป็นบริการทางแพทย์ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลย ซึ่งเขาเนี่ยมีการขยายสาขาไปในทางสหรัฐและจีนด้วยนะคะ พอการให้บริการทางแพทย์ออนไลน์เนี่ยก็ดีตรงที่ว่าผู้ป่วยนะคะ สามารถเข้าถึงแพทย์ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ในราคาที่ถูกลงนะคะ ไม่ต้องเดินทางออกไปเสียค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากนะคะ ธุรกิจตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวทางด้านของสังคมบ้างนะคะ สังคมและการศึกษาก็คือขอยกตัวอย่างตัวหุ้น เอ เอส เอ็ม แอล นะคะ หรือว่า นักลงทุนบ้านเราอาจจะคุ้นเคย ที เอส เอ็ม ซี กันมากกว่านะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ผลิตพวกชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์ ชิปส์นะคะ ที่ใช้อยู่ในส่วนของคอมพิวเตอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ บริษัทนี้เนี่ยมีการพัฒนาให้ตัวชิปส์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นในราคาที่ถูกลงนะคะ เพื่อทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะธีมสุดท้ายธีมที่สี่เป็น Base of Pyramid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือบุคคลในระดับรากหญ้านะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นแบงก์รายะนะคะของอินโดนีเซียเป็นแบงก์รัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่นะคะของอินโดนีเซียเนี่ยช่วยเหลือผู้คนที่บางทีอาจจะไม่สามารถระดับรากหญ้าที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้จากธนาคารเอกชนปกติได้นะคะ ตัวแบงก์รักยะเนี่ยเขาก็ปล่อยแหล่งเงินกู้เป็นแบบ microfinance นะคะ ให้คนบุคคลกลุ่มนี้นะคะ เพื่อเขาจะได้นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาค่ะ นอกจากตัว K-CHANGE นะคะ นอกจากสร้างผลกระทบเชิงบวกผ่าน สี่ ธีมการลงทุนแล้วเนี่ย เขาก็ยังสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ โดยหากผู้ลงทุนเนี่ยลงทุนในกองทุนสยกตัวอย่าง K-CHANGE ที่เป็นกองธรรมดาของเรานะคะ ถ้าเริ่มตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเมื่อประมาณกลางปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ถ้าผู้ลงทุนลงทุนไปนะคะ ตอนนี้นะคะ since inception เนี่ยก็บวกไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าปีนี้เนี่ย year to date ก็บวกไปกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกองทุนก็สามารถสร้างผลดำเนินการได้โดดเด่นทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับตัวดัชนีชี้วัดนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะคะ หรือว่าหุ้นในกลุ่ม Benchmark ที่อยู่ในหุ้นกลุ่มหุ้นโลกนะคะ จะเห็นว่ากองทุนสามารถสร้าง อัลฟาได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ต่อมานะคะ มาดูในด้านความเสี่ยงกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นรูปของตัว Max Drawdown นะคะ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนของตัว K-CHANGE ที่ไฮไลท์สีเขียว จะเห็นว่าในภาพรวมนะคะ กองทุนเนี่ยสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ดีเลยทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของดัชนีชี้วัด หรือหุ้นในกลุ่มหุ้นโลกเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีดอดาวที่ต่ำกว่านะคะ ในภาพรวมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อมานะคะ กองทุน K-CHANGE ที่เรานำมาทำเป็น SSF แล้วก็ rmf นะคะ เสนอให้กับผู้ลงทุนดีอย่างไร เหมาะกับนักลงทุนในแบบรูปแบบไหนนะคะ ก็เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการจะประหยัดภาษีนะคะ แล้วก็ต้องการจะเติบโตเงินลงทุนเนี่ยพร้อมไปกับการเติบโตของหุ้นโลกนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เพื่อโลกเราจะได้พัฒนาไปอย่างยั่งยืนค่ะ